เมื่อแก้ไขข้อมูลในเราไม่ทิ้งกันแล้ว จะได้รับเงินวันไหน วันนี้ผมมีข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันครับ เมื่อเราลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน .com และตรวจสอบสถานะการรับเงินเยียวยา 5,000 บาท แล้วได้รับแจ้งข้อความว่าได้รับสิทธิ์แต่ชื่อบัญชีไม่ถูกต้อง มีวิธีแก้ไขตามขั้นตอนดังนี้จากธนาคารกรุงไทยครับ หลังจากธนาคารกรุงไทยได้เปิดให้ผู้ที่ลงทะเบียนในเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com ให้สามารถตรวจสอบสถานะการรับเงินเยียวยา 5,000 บาท และเปิดให้ผู้ลงทะเบียนสามารถเข้าไปแก้ไขข้อมูลการรับเงินบนหน้าเว็บไซต์ได้แล้วนั้น โดยพบว่ามีผู้ลงทะเบียนบางส่วน เมื่อตรวจสอบสถานะการรับเงินแล้ว มีรูปภาพเครื่องหมายถูกสีเหลือง มีข้อความแจ้งว่าท่านได้รับสิทธิ์แต่บัญชีไม่ตรงกับชื่อที่ท่านลงทะเบียน โปรดเปลี่ยนแปลงวิธีข้อมูลการรับเงินครับ โดยธนาคารกรุงไทยได้แนะวิธีสำหรับผู้ลงทะเบียน กลุ่มที่ได้รับสิทธิ์แต่ชื่อบัญชีไม่ถูกต้องให้ดำเนินการดังนี้ครับ 1. การตรวจสอบบัญชี เช็คจากชื่อนามสกุลตามข้อมูลที่กรอกจากลงทะเบียน ชื่อบัญชีที่ระบุหมายเลขมาให้ โดยตัดคำนำหน้าทั้งหมดครับ 2. กรณีที่ไม่ผ่าน สาเหตุเกิดจากการกรอกเลขบัญชีมาผิด ทำให้เลขบัญชีที่ตรวจสอบกับชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อที่ลงทะเบียนครับ 3. วิธีแก้คือ ใช้บัญชีเดิมผูกพร้อมเพย์กับบัตรประจำตัวประชาชน ระบบจะมีรอบการโอนซ้ำให้ในวันที่ 22 วันที่ 29 เดือนเมษายนนี้ครับ ระบุบัญชีเดิมที่ปุ่มเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินครับ ซึ่งทางธนาคารกรุงไทยได้ย้ำว่าให้ตรวจสอบการกรอกหมายเลขให้ถูกต้องก่อนกดยืนยันทุกครั้ง สงวนสิทธิ์แก้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นครับ นี่ก็เป็นวิธีแก้ปัญหาสถานะที่ได้รับสิทธิ์แต่บัญชีไม่ตรงกับชื่อที่ลงทะเบียนไว้ ก็มีวิธีการแก้ตามที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นครับ และวันที่ได้รับเงินหลังจากแก้ไขสถานะดังกล่าวแล้ว ทางธนาคารกรุงไทยแจ้งว่าจะมีการโอนซ้ำให้ในวันที่ 22 และวันที่ 29 เดือนเมษายน 2563 ครับ และที่สำคัญธนาคารกรุงไทยย้ำว่าให้ตรวจสอบการกรอกหมายเลขให้ถูกต้องก่อนกดยืนยันทุกครั้งครับ เพราะสามารถแก้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมรับฟัง ข่าวสารความคืบหน้า และสาระน่ารู้จากทางช่องของเราครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาด ข่าวสารความคืบหน้า และสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ